สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ กลับมาทักทายกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่นุชจะพาไปเก็บใบกระเทียมป่านะคะ ที่แม่นุชปลูกไว้ข้างบ้านนะคะ มาทำเมนูมื้อเย็นค่ะ วันนี้แม่นุชจะทำเมนูใบกระเทียมป่าผัดหมูสับนะคะ จะออกแนวผัดออกแนวคล้ายๆใบกุ้ยช่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บกันค่ะ ไปจ้า ก็เก็บกันข้างๆบ้านนี่แหละนะคะ ไม่ต้องไปเก็บที่ไหนไกล แม่นุชปลูกไว้ค่ะ ขุดกอนิดเดียวมาจากที่ป่านะคะ แล้วก็มาปลูกไว้ตรงนี้นี่เยอะเลยค่ะ ทีนี้ เกิดลามไปทั่วเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะเก็บไปผัดค่ะ จะผัดออกแนวต้นกุ้ยช่ายนะคะ นี่ เก็บนี่เลยค่ะ กำลังอ่อนๆ แล้วก็ดอกแม่นุชจะยังไม่เก็บนะคะ แม่นุชจะรอให้เขาโตอีกนิดนึง นี่ค่ะ ใบกระเทียมป่านะคะ ผัดแล้วจะออกรสชาติประมาณใบกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายขาวอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าพอตอนสดๆแบบนี้กลิ่นกระเทียมจะแรงนิดนึงค่ะ แม่นุชออกมาเก็บกับสาวน้อยค่ะ เอ้า มันอีหยังล่ะลูก คือมามุนอุยปุยแท้ <laughs> เบิ่งแน่ลูกข่อย คือมาหูดเอาเบิดจังสั่นล่ะลูก โอ้ย <laughs> มุนแท้บัดนี้เก็บอีหยังใส่ละลูก <laughs> นุชมากับสาวน้อย พอแล้วมั้งลูก พอแล้วล่ะ พอแล้วล่ะ พอแล้วลูก ลูกสาวนะคะ <laughs> เอามือหูดเอาเลยจ้ะลูก <laughs> นี่ยอดอ่อนๆนะคะ นี่ เก็บไปผัดกำลังอร่อยเลยนะคะ แบบนี้ นี่ยอดอ่อนๆงามๆเลยค่ะ จ้า ตอนนี้นะคะ นี่แม่นุชก็เก็บใบกระเทียมป่ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแม่นุชว่าจะผัดใส่หมูสับ ปรากฏว่าหมูสับหมดแม่นุชก็เลยผัดใส่หมูชิ้นแบบนี้ไปเลยก็แล้วกันนะคะแม่นุชตำพริกกระเทียมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะผัดประมาณว่าผัดผักบุ้งอะไรประมาณนี้ค่ะ ผัดเสร็จแล้วรสชาติเขาจะออกมาแนวผัดกุ้ยช่ายขาวประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปผัดกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมูนะคะ 400 กรัม ตอนแรกไม่รู้จะผัดใส่หมูสับเหมือนที่บอกนั่นแหละค่ะ แต่ปรากฏว่าหมูสับหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบกระเทียมป่าที่ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นนี่พริกกระเทียมที่แม่นุชตำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมันหอยไปบนนี้เลยนะคะ ก็กะเอาเลยนะคะ คนทำครัวก็กะถูกอยู่แล้วแหละแม่นุชว่านะคะ ผงปรุงรสนะคะ นี่ แค่นี้เลยง่ายๆนะคะ ก็เอาพริกกระเทียมที่เราตำมานะคะ ผัดกับน้ำมัน แม่นุชใส่น้ำมันไปนิดนึงค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ทีนี้แม่นุชก็จะเปิดเตานะคะ ให้น้ำมันร้อนก็เดี๋ยวเอาพริกกระเทียมนะคะ ที่ตำไว้ลงไปผัดค่ะ แล้วก็ผัดกับหมูนะคะ ครัวบ้านๆนะคะ ก็ <laughs> แม่นุชว่าหลายๆคนก็คงจะทำเป็นอยู่แล้วล่ะ รสชาติเจ้าใบกระเทียมป่านะคะ พอผัดเสร็จแล้วเนี่ยกลิ่นเขาจะไม่ค่อยฉุนนะคะ ตอนแรกเนี่ยจะฉุนแบบกลิ่นกระเทียมเลยนะคะ ก็ขึ้นชื่อว่ากระเทียมป่าเนาะ แต่ว่าเวลาผัดเสร็จแล้วเนี่ยรสชาติเขาจะออกแนวผัดกุ้ยช่ายขาวน้ำมันหอยอะไรประมาณนี้นะคะ แม่นุชจะเอานี่พริกกระเทียมที่ตำไว้นะคะ ใส่ลงไป ถ้าเกิดแห้งเกินไปก็เติมน้ำล้างครกไว้นะคะ นี่ก็จะมีเต้าเจี้ยวอีกนิดนึงค่ะ ลืมเลย หมูสับหมดค่ะ แม่นุชก็เลยใช้หมูชิ้นไปเลยนะคะ เพิ่มเต้าเจี้ยวไปนิดนึง ก็ผัดให้หมูใกล้ๆสุกนะคะ เดี๋ยวก็ใส่กระเทียมป่าลงไป ในนี้นะคะก็จะเป็นผงปรุงรสแล้วก็น้ำมันหอยค่ะ แต่จีเต้าเจี้ยวที่แม่นุชใส่ไปเนื่องจากว่ามันใกล้จะหมดนะคะ แม่นุชก็เลยเพิ่มไปนี่ ก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ พอหมูสุกแล้วแม่นุชก็จะนี่ใส่ใบกระเทียมป่าของเราลงไปค่ะ แม่นุชเอามาปลูกไว้ค่ะ ก็จะได้กินแบบสดๆนะคะ ก็เก็บมาแค่แบบพอผัดอะไรประมาณนี้นะคะ น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะ ก็เมนูนี้ก็เป็นของแม่นุชคนเดียวค่ะ เดี๋ยวแม่นุชจะทำไข่เจียวให้สองสาว ส่วนคุณสามีก็ไปทำงานที 10 กว่าวันค่ะ เดี๋ยวพอดอกเขานะคะ เริ่มโตมาแม่นุชจะเก็บมาผัดกระตับค่ะ ก็จะอร่อยอีกแบบนึง ก็จะเหมือนออกแนวดอกหอมอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ออกรสชาติหวานๆนะคะ หอมมากเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนี่ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ใบกระเทียมป่าผัดกับหมูนะคะ นี่น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะ ก็ผ่านไปอีกหนึ่งวันกับหนึ่งเมนูที่บางทีบางวันก็ชีวิตต่างแดนนะคะ ไม่รู้ว่าจะกินอะไรเหมือนกันนะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแม่นุชก็จะทำไข่เจียวให้สองสาวค่ะทีนี้ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ผัดใบกระเทียมป่าน้ำมันหอยของแม่นุชก็เรียบร้อยแล้วนะคะ มีความน่ากิน มีความแบบคล้ายๆกับผัดผักบุ้งอะนะคะ รสชาติจะเหมือนผัดใบกุ้ยช่ายขาว ใบกุ้ยช่ายอ่อนประมาณนี้นะคะ ก็ผ่านไปได้สำหรับหนึ่งมื้อกับผักข้างๆบ้านที่ปลูกไว้นะคะ สำหรับเมนูของสองสาววันนี้แม่นุชทำไข่เจียวแบบบ้านเรานะคะ ประมาณนี้ก็วันนี้ที่เห็นแต่งหน้าเพื่อนๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำครัวต้องทำแต่งหน้าเต็มขนาดนี้เลยเหรอ พอดีว่าแม่นุชอาหารการกินหมดนะคะ สามีบอกว่าจะไปทำงาน 9 วัน 14 วัน 21 วัน ก็ยังทำยาวอยู่แม่นุชก็เลยได้เวลานั่นแหละค่ะ ออกไปซื้ออาหารมาตุนนะคะสำหรับเมนูมื้อเย็นวันนี้ก็นี่ผ่านไป 1 มื้อ หมูสับหมดก็เลยได้หมูชิ้นมาผัดแบบนี้นะคะ ใบกระเทียมป่าผัดน้ำมันหอยใส่หมู ไม่รู้จะบอกว่าน้ำลายแอบไหลนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะคะ ใบกระเทียมป่านะคะ ผัดน้ำมันหอยใส่หมูนะคะแม่นุชก็ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่แวะเข้ามาให้กำลังใจแม่นุชนะคะแม่นุชฝากไว้ค่ะสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะ เพื่อนๆแวะเข้ามาแล้ว แนะนำติชมนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ ก่อนจากไปค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกริ๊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 งให้แม่นุชด้วยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ล่ำลากันไปพร้อมกับเมนูใบกระเทียมป่าอร่อยๆจานนี้แหละค่ะ ไปละจ้า บายค่ะ บาย